ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้อยากจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาสัก 4 ล้านคน การที่วีซ่าฟรีก็มีส่งผลดีมากมายครับ วันนี้ทางด้านนายกเศรษฐาเดินทางไปด้วยตัวเองเลย
เดินทาง
เพื่อไปต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนแม้กระทั่งสายการบินเองก็มีไปให้ของขวัญมอบดอกไม้อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจีนล็อตแรกที่เดินทางเข้ามานะครับในระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยคือเข้ามาพำนักได้เนี่ยคือ 30 วันไม่เกินนี้นะครับแต่ให้ระยะเวลาในการวีซ่าฟรีทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วันนี้เลยไปจนถึง 29 กุมภาพันธ์ปีหน้า
นี่คือมาตรการที่ออกมาเพื่อที่จะกระตุ้นเครื่องยนต์เศรษฐกิจของประเทศไทยอีกหนึ่งตัวก่อนที่จะสิ้นปีนี้ไป
ครับ เป็นมาตรการวีซ่าฟรีดึงนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางงานของรัฐบาลไทยก็ตั้งเป้าว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้อยากจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาสัก 4 ล้านคน การที่วีซ่าฟรีก็มีส่งผลดีมากมายครับแต่วันนี้ทางด้านนายกเศรษฐาเดินทางไปด้วยตัวเองเลยไปที่สนามบินสุวรรณภูมิพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงต่างๆนะครับแล้วก็ผู้นำจากหน่วยงานต่างๆเพื่อไปต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนแม้กระทั่งสายการบินเองก็มีไปให้ของขวัญมอบดอกไม้อะไรก็ว่ากันไป
เดินทาง ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวจีนล็อตแรกที่เดินทางเข้ามานะครับซึ่งอันนี้เป็นภาพเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับนี่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับท่านนายกเศรษฐาก็เดินทางลงพื้นที่ไปเลยนะครับก็รับนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางมาด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชีย X นะครับเป็นเที่ยวบิน XJ 761 มาจากเซี่ยงไฮ้นะครับถึงสุวรรณภูมิอันนี้เป็นประตู D4 นะครับที่ท่านนายกเดินทางเข้ามาถึงนะครับทั้งนี้นะครับก็มาตรการนี้นะครับก็เป็นมาตรการที่จะช่วยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้าไทยได้มากขึ้นและเที่ยวบินนี้ครับเป็นเที่ยวบินแรกก็จะมีผู้โดยสารชาวจีนในลำนี้คือ 341 คนเป็นชาวจีน 90% นะครับและชาวต่างชาติอีก 10% แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางด้วยตัวเองหรือว่า FIT เนี่ยไม่ได้จองทัวร์มาก่อนเนี่ยประมาณ 20% ครับในระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยคือเข้ามาพำนักได้เนี่ยคือ 30 วันไม่เกินนี้นะครับแต่ให้ระยะเวลาในการวีซ่าฟรีทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วันนี้เลยไปจนถึง 29 กุมภาพันธ์ปีหน้าอยู่ได้ต่อเนื่องนะไม่เกิน 30 วันนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีการพูดกัน2คำสลับหน้าหลังวีซ่าฟรีฟรีวีซ่าแต่
ครับ
วันนี้ชัดเจนแล้วนะคะว่านโยบายนี้คือวีซ่าฟรีไม่ต้องขอเลย
ครับ
งดเว้นการตรวจลงตราเพื่อการขอเข้าเมืองเนี่ยนะคะหรือว่าไม่ต้องขอวีซ่าและสามารถเดินทางเข้ามายังประเทศไทยได้2ประเทศดังกล่าวที่ได้
แต่ถ้าเป็นฟรีวีซ่าเนี่ยคือต้องขอแต่ไม่เสียตังค์นะครับ
แต่ไม่ต้องจ่ายตังค์ ใช่ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมมาย้อนดูอีกทีนะคะมาตรการดังกล่าวนะคะ เรียกอย่างเป็นทางการก็คือมาตรการยกเว้นการตรวจลงตรานะคะอย่างที่ทราบกันจริงกับคาซัคสถานค่ะก็ระยะเวลานะคะไม่เกิน30วันนะคะดำเนินมาตรการนี้ในกรอบ5เดือนค่ะ25กันยายน66คือวันนี้ดีเดย์นายกไปรับนักท่องเที่ยวด้วยตัวเองไปจนถึง29กุมภาพันธ์67นี่คือมาตรการที่ออกมาเพื่อที่จะกระตุ้นเครื่องยนต์เศรษฐกิจของประเทศไทยอีกหนึ่งตัวก่อนที่จะสิ้นปีนี้ไป
ครับ ปัจจุบันเรามาดูเรื่องราวของจำนวนตัวเลขทางด้านเศรษฐกิจกันหน่อยว่าการรับนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยแบบนี้จะมีผลอย่างไรซึ่งปัจจุบันนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยตอนนี้ฟื้นตัวแล้วคิดเป็น
ค่ะ
30% ของปี 2562 ซึ่งปี 2562 เนี่ยเราเติบโตด้านการท่องเที่ยวเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเราเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเอาไปเทียบกับปี 62 เพราะเป็นปีก่อนโควิด -19 ระบาด
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นถ้าเทียบกับณวันนี้ในช่วงวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาเรามีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาแล้ว 2,284,281 คน
อืม
คิดเป็น 30% ของนักท่องเที่ยวจีนเดิมที่เคยเข้ามาในช่วงวันที่ 1 มกราคมถึง 10 กันยายนของปี 62 นะครับ
ค่ะ
ก็ในมาตรการนี้นะครับก็ 5 เดือนวีซ่าฟรีเขาก็คาดว่าจะดึงนักท่องเที่ยวเข้าไทยเนี่ยได้ประมาณ 1,912,000 คนไปจนถึง 2,888,500 คน
ก็จะเอายอดนี้เนี่ยไปเติมเข้ากับ 2 ล้านกว่าคนที่มาแล้วก่อนหน้านี้นะ
บวกเข้าไป ใช่ครับก็ถ้าเทียบแล้วเนี่ยถ้ามีมาตรการนี้นะครับก็จะทำให้ฟื้นตัวเนี่ย จาก 30% เดิมขึ้นมาเป็น 41-62% ถ้าเทียบกับปี 2562 เท่ากับว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามาครึ่งหนึ่งจากปี
ค่ะ
62 นะครับซึ่งก็จะสร้างรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
92,583 ล้านไปจนถึง 140,313 ล้านบาท นะครับ
นี่คือเป้าหมายนะ
อันนี้เป้าหมาย
ใช่นี่คือเป้าหมาย
แต่อันนี้เป็นคาดการณ์ไงซึ่งถ้าสมมุติว่าไม่มีวีซ่าฟรีเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงนะครับอาจเป็นแรงจูงใจนะครับ
อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวจีนค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยเฉลี่ยตอนนี้นะครับคือเยอะนะครับนั้นค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยจริงๆตอนแรกเขาคำนวณไว้ว่าเกิน 50,000 แหละแต่ว่าพอมีปัญหาเศรษฐกิจจีนชะลอตัวเนี่ยเขาก็
ค่ะ
ลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ
ปรับลดลงมา
42,000 บาทจนถึง 48,000 บาทถามว่าเยอะหรือน้อยก็ถ้าเทียบกับภาวะเศรษฐกิจจีนตอนนี้ดีกว่าไม่มีเลยนะครับแต่ถ้าลงไปดูคาซัคสถานนะครับค่าใช้จ่ายต่อหัวอันนี้เราคิดจากจำนวนปริมาณนักท่องเที่ยวของคาซัคสถานที่เข้ามาในไทยเทียบกับรายได้จากนักท่องเที่ยวของคาซัคสถานที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ก็จะอยู่ที่เฉลี่ยหัวละประมาณ 61,200 บาทก็จะเยอะกว่านักท่องเที่ยวจีนมากกว่าประมาณ 20,000 บาทนะครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นตัวเลขที่มีความสำคัญนะคะเพราะนอกจากจำนวนแล้วเนี่ยมูลค่าการใช้จ่ายต่อทริปเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางททท.เองเขาก็กำหนดเป้าไว้เหมือนกันทั้งขยายในเรื่องของการใช้จ่ายต่อทริปของนักท่องเที่ยวต่างชาติและค่าใช้จ่ายต่อทริปของนักท่องเที่ยวไทยด้วยนะซึ่งทั้งสองส่วนนี้เนี่ย
ครับ
นักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะเผชิญกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัจจัยที่คนมาเที่ยวแล้วจะใช้เงินได้ตามกรอบที่ตั้งเป้าเอาไว้หรือไม่นอกเหนือจากนั้นนะคะพามาดูกันต่อก็คือแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีมาตรการวีซ่าฟรีออกมาล่ะจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยมันจะกระดอกกระแดกไปได้อยู่เท่าไหร่
ครับ มันจะไปจบที่ตรงไหนนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้าไทยปี
มาเริ่มต้นกัน
2566 เนี่ยอันนี้คือถ้าไม่มีมาตรการนะครับเป็นเรื่องที่ผู้ว่าททท.คนใหม่นะคุณฐาปณีเนี่ยเป็นคนพูดนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าไม่มีมาตรการนี้บอกว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,470,000 14,430 คน ก็ฟื้นตัวเฉลี่ย 31% นะครับสร้างรายได้ก็ประมาณแสนกว่าล้านบาทนะครับแต่ถ้ามีล่ะครับ
ถ้ามีมาตรการนี้ขึ้นมาค่ะเขาก็คาดการณ์นะคะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเดินทางเพิ่มขึ้นมาค่ะอีก4ล้านกว่าคนนะไปจนถึง4ล้าน4แสนคนแล้วก็จะทำให้เป้าหมายรายได้การท่องเที่ยวค่ะไปแตะที่ 250,000 กว่าล้านบาทในปีนี้นะ2566ซึ่งเหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วก็ผลักดันเรื่องนี้กันเต็มที่
ดูตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับจาก 170,000 กว่าล้านขึ้นเป็น 250,000 กว่าล้านนี่ทั้งหมดเท่ากับว่าขึ้นมาเนี่ยร่วมๆเกือบ100,000 ล้านบาทกับการยกเลิกมาตรการวีซ่าการออกมาตรการวีซ่าฟรีนะครับซึ่ง ไอ้เงินค่าตรวจลงตราวีซ่าเงินค่าวีซ่าที่หายไปค่าธรรมเนียมประมาณหลักพันล้านถ้าแลกมาด้วยรายได้หลักหมื่นล้านแบบนี้
ค่ะ ถือว่าคุ้ม
ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับแต่เป็นคาดการณ์ของททท.เขานะครับอ่ะเรามาดูปัจจัยบวกกันหน่อยนะครับคือทางด้านของททท.ก็พูดถึงปัจจัยบวกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องออกมาตรการวีซ่าฟรีในช่วงนี้
ใช่เป็นการกระตุ้น ค่ะ ค่ะ
คือต้องบอกว่าวันที่ 1-8 ตุลาคมเนี่ยจะเป็นช่วงวันหยุดประจำชาติหรือ Golden Week ของประเทศจีนเขาซึ่งแน่นอนว่าผู้ว่าบอกว่าความต้องการเดินทางออกนอกประเทศของชาวจีนเนี่ยยังคงมีอยู่ครับดัง
คือเราเนี่ยเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวจีนมาก่อนอยู่แล้วเขาก็ชื่นชอบหลายๆอย่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยิ่งจะต้องกระตุ้นให้มาเที่ยวกันให้มากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะอุปสรรคก่อนหน้านี้ค่ะที่ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะได้มีการสะท้อนกันออกมาเนี่ยก็มีในเรื่องของการเพิ่มสายการบินด้วยประเทศไทยเองมีมาตรการนี้เปิดรับได้อย่างเต็มที่แล้วสายการบินเองเนี่ยก็จะต้องมีการปรับในเรื่องของเที่ยวบินให้สอดคล้องกันด้วยเช่นเดียวกัน
แต่พอมีมาตรการนี้เอาละก็เปิดเส้นทางเพิ่มกันไปเลยนะครับสายการบินก็เพิ่มความเฉลี่ยในการบินทั้งเฉิงตูไปสมุยอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
destination ที่คนจีนอยากไปเที่ยวนะครับปักกิ่งเชียงใหม่กวางโจวเชียงใหม่นะครับมีเซี่ยงไฮ้ด้วยเชียงใหม่
ค่ะ
เซี่ยงไฮ้ภูเก็ตกวางโจวภูเก็ตและคุนหมิงหาดใหญ่ เหล่านี้คือเที่ยวบินที่เปิดเพิ่มและเพิ่มความถี่
นี่คือปัจจัยบวกที่จะกระตุ้นคนนักท่องเที่ยวจีนมาได้มากขึ้นก็ต้องดูว่าเปิดเพิ่มแล้วเนี่ยจะเต็มตลอดไหมจะมีการตอบรับอย่างดีกับนักท่องเที่ยวจีนที่ยังคงอยากจะมาเยือนพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยต่อหรือไม่
ครับในช่วง 7 วันแรกของมาตรการวีซ่าฟรีเนี่ยทางด้านของทอท.นะครับท่าอากาศยานไทยก็ออกมาพูดว่าคือเขาก็เตรียมการดำเนินการแล้วก็ออกตัวเลขหนึ่งมาก็คือปริมาณเที่ยวบินที่เกิดขึ้นซึ่งเขาก็บอกว่าเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับอย่างวันที่ 25 กันยาจนถึง 1 ตุลาซึ่ง 7 วันนี้เป็น 7 วันแรกของมาตรการวีซ่าฟรีเนี่ยเขาบอกมีเที่ยวบินรวมเนี่ย674 เที่ยวบิน
ค่ะ
ซึ่งเป็นเที่ยวบินจากจีนนะครับ600 กว่าเที่ยวบินเฉลี่ยก็คือ96 เที่ยวบินต่อวัน ขาเข้าขาออกขาละ337 เที่ยวบินซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ
ค่ะ
โดยผู้โดยสารจากจีนเนี่ยทั้งหมดเฉลี่ยเนี่ยคือในช่วง 7 วันนะครับ 130,593 คนเฉลี่ยตกวันละ 8,656 คน เป็นขาเข้าก็ 65,000 ขาออกอีก 65,000 นะครับ
ค่ะส่วนคาซัคสถานบ้างนะคะก็มีการรวบรวมมาค่ะว่าจะมีจำนวนเที่ยวบินเนี่ย6เที่ยวบินด้วยกันนะคะทั้งขาเข้าและขาออกเนี่ยขาละ3เที่ยวบินเท่ากับช่วงก่อนที่จะมีมาตรการนี้เลยจำนวนผู้โดยสารเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวเลข 1,338 คนขึ้นไปต่อวันนะคะแล้วก็
ครับ
ทั้งขาเข้าและขาออกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณขาละ669 คนขึ้นนะคะ
แต่คาซัคสถานเขาบอกว่าตัวเลขของคนที่เข้ามาต่อเที่ยวจะเพิ่มขึ้นเพราะแสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่เต็มลำมาครั้งนี้ถ้าออกมาตรการนี้เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าเต็มลำเดี๋ยวเปิดเพิ่ม